สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับนะถือโอกาสแบบทำคลิปแบบสั้นๆเลย เท่าที่แบตผมยังเหลืออยู่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ย ไปแบบ มาเฉียดเฉียด <laughs> นะพาไปดูสักรอบหนึ่งครับก่อนกลับครับผมกับบ่อนี้ครับสุดจริงครับแถวแถว หนองกี่ครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะแวะเวียนมาครับ จริงๆจะเดินทางกลับบ้านนั่นแหละมาจากโคราชครับผม ก็เลยขอแวะสักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ สวยๆครับจัดไปครับกับบ่อนี้ รถบรรทุกสิบล้อครับ กับแบ็คโฮเยอะแยะเลย เดี๋ยวพาไปดู เอาเป็นคลิปแบบสั้นๆนะเนาะ เอาใจ สายรถดั้มครับ ผมเห็นรถ tractor นะ น่าจะมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูเป็นคันๆครับแล้วก็คงกลับแหละ เผื่อแบตมาด้วยบินไปก็น่าจะระยะทางแบบกิโลมั้งนี่ กิโลกว่าแน่นอน ต้องหาแบบที่โล่งๆครับต้องขออภัยครับเสียงอาจจะพึบพับพึบพับนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูคันนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว คูโบต้าครับนี่คูโบต้าอยู่นี่เอง นี่ครับคูโบต้าครับ ซีรีส์ เอ็ม ครับนี่ ตัวใหญ่เลย โอ้นี่ครับ ดันดินอยู่ตรงนี้เอง นี่ครับ M Series ครับนะให้ดู ดันดินนิดนึง โอ้ ผมกะ ระยะทางผิดครับระยะทางแปดร้อยกว่ากิอ่าแปดร้อยกว่าเมตรเองครับ ตอนแรกนึกว่าหนึ่งกิโลครับมันดูแบบไกลๆหน่อยนี่ให้ดู ครับนี่ เอาใจ สายรถ แทรกเตอร์รถไถมั่งเนาะ เราดูรถดำมาเยอะแล้วนี่ครับ แจมแจม งามงามครับ คันนี้ครับใหม่ๆเลยครับเนี่ยใหม่เอี่ยมเลย อ่าวนดูสักรอบหนึ่งก่อนกลับอุ้ยดูเดินเนินดินเขาไหม มีฝูงควายนะครับด้านล่างครับ โอ้นี่นี่นี่คลาสสิกคลาสสิก มีฝูงควายด้านล่างด้วยเห็นไหม มาแจมแจมครับเนี่ย โอ้ไม่กลัวเลยครับ รถดันดินก็ดันไปฝูงควายก็อยู่ด้านล่างไป เอ้ยสุดจัดครับดูฝูงควายฝูงวัวครับ นี่ สุดจริง สุดจริง โอ้ มาแย่งซีนไปเลยครับเนี่ยนี่คือ ฝูงวัวนะครับ อืมนี่แจ่มครับ สวยๆครับนี่ฝูงวัว สุดๆครับพอละ <laughs> พอหอมปากหอมคอไป ไปดูรถแทรกเตอร์ดีกว่าดันดินฝั่งนู้นครับ แล้วคงต้องกลับละแบตเหลือนิดเดียว ไม่งั้นไม่รอด นี่ครับแทรกเตอร์อยู่ฝั่งนี้ครับกับรถดั้ม ก็มีอยู่สองคันครับแทรกเตอร์ นี่ จอดหรือดันโอ้จอดครับ อีกคันอยู่ฝั่งนี้ นี่ ฮะโอเคนะครับลาไปก่อนครับแบตหมดแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะชอบจริงเลยครับฝูงควายเมื่อกี้